สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมม่วงมงคลนะครับ ที่ปลูกลงดินนะครับ อายุหนึ่งปีนะครับ ตอนนั้นคุณยายข้างบ้านนะครับก็ได้ซื้อ ม่วงมงคลมาจากผมนะครับ ก็สูงประมาณนี้นะครับตอนนั้นนะก็สูงประมาณไม่ถึงฟุตนะครับ คุณยายเอามาปลูกลงพื้นนะครับ ประมาณหนึ่งปีนะครับ ได้พุ่มกว้าง สัก ผ่าศูนย์กลางครับทรงพุ่มนี่ประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับและสูงก็ ประมาณหนึ่งเมตรเช่นกันนะครับ ก็ปลูกได้ผลนะครับ ซึ่งผมมาดูสภาพแวดล้อมแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น ร้านหมูกระทะนะครับข้างบ้านผมนะครับ สภาพแวดล้อมตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มด้านข้างนะครับ ซึ่งก็จะ ช่วยบังแดดนะครับ จากช่วงเช้ากับช่วง บ่ายๆนะครับ จะได้รับแดดช่วงสายๆนะครับสักประมาณสิบโมงนะครับ ถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ แล้วก็ลักษณะพื้นก็เป็นมีความชุ่มชื้นนะครับยาย ก็รดน้ำทุกวันนะครับ ถือว่าปลูกแล้วได้ผลมากเลยนะครับปลูกแล้วเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ กิ่งนี้ก็ออกมาจากข้างล่างเลยนะครับนี่กิ่งนี้ ปลูกแล้วงามนะครับงามสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ได้ถามคุณยายนะครับคุณยายก็ใช้ปุ๋ย จากที่ซื้อจากผมนี่แหละครับ ก็เป็นปุ๋ย ผมใช้ปุ๋ยตอนนั้นใช้ที่ขายให้ยายก็เป็น ปุ๋ย ของวานน้ำเงินครับยี่ห้อวานน้ำเงินนะครับ สิบสอง สาม สามนะครับสูตรนั้นแล้วก็เป็นมีปุ๋ยอินทรีย์ผสมนะครับก็คือเป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์นั่นเองนะครับ ในการปลูกเลี้ยงนะครับแล้วก็คุณยายก็ใช้ปุ๋ยเร่งดอกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ที่ผมขายให้ด้วยนะครับ ก็ดอกสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เป็นพุ่มได้ผลนะครับ ซึ่งต่างจากผมที่เลี้ยงในกระถางนะครับไม่ค่อยโตเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจปลูกม่วงมงคลนี่ก็ลอง ปลูกลงพื้นลองดูนะครับอาจจะโตก็ได้นะครับแล้วก็หามุมที่มีร่มเงาบังมั่งนะครับ ก็ดูนะครับดอกดกมากเลยถ้าปลูกได้อย่างนี้คุ้มครับ แต่ลูกค้าที่ซื้อไปส่วนมากก็จะบ่นว่าปลูกแล้วตายนะครับ พุ่มใหญ่เลยนะครับ ก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับวันนี้ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ